เฮ้เฮ้ ขอเสียงวัยรุ่นดังๆนะคิด ว่าทำไม ต้องทำร้ายกันอย่างนี้เพราะรักสุดขีดสุดชีวิตสุดกูก็เคยดูนึกว่าเป็นคนดีจ้า เฮ้เฮ้เฮ้ เยี่ยมมาก เฮ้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  คิดแล้วแค้นสุดขีดสุดฤทธิ์สุดเดชว่าทำไม ต้องทำร้ายกันอย่างนี้เพราะรักสุดขีดสุดชีวิตสุดกูก็เคยดูนึกว่าเป็นคนดี สวัสดีค่ะ ดูจากหน้าตา ดูจากหน้าตาที่อยู่หน้าเวที น่าจะมีหลายภูมิภาคด้วยกัน ขอเสียงภาคเหนือให้เลยค่ะภาคเหนือ ภาคเหนือมีมาเจ้าภาคเหนือเจ้า นี่มานั่งมาแนมนะภาคเหนือ ขอเสียงภาคใต้จ้าภาคใต้ ภาคใต้1 2 3 5 6 7 8แล้ว8 9 10แล้วขอเสียงภาคกลางอะภาคกลาง ภูมิภาคสุดท้ายห้ามหลบหน้าหลบตา ภูมิภาคสุดท้ายต่อให้ก้มหน้าลงก็ดูรู้ค่ะ ภูมิภาคสุดท้ายมีสัญลักษณ์อยู่สองอย่างคือ อย่าไปว่าตัวเอง ตรงนี้โด่งไม่โด่งไม่สำคัญ มีสองรูให้หายใจก็บุญแล้ว อย่างที่สองคือ นาใหญ่ นาใหญ่ว่าเป็นพระมานั่งบิณฑบาต ห้ามหลบหน้าหลบตานะคะ ห้ามหลบหน้าหลบตาโอ้หนาใหญ่ค่ะแค่เนี่ย บ้านไหนนี่อุดรบ่ของแม่คือกัน ของแม่นาคือกันตุ๊กกี้สว่าภาษาใดนี่ดอ อีสานหลายบ่ เกาหลีบ่อันยองอาเซโย ขอเสียงอีสานบ้านเฮาหน่อยเร็ว พ่อค่ะ บอกได้เลยมื้อนี้ค่ะมีเรื่องกับคนอีสาน อีสานไปไสบ่ตายหลายเติบค่ะ ถามอีดีตอนนี้ประเทศไทยบ่มีคนงามเลย เพราะว่าคนงามมากองอยู่นี่เบิดแล้ว เหลือแต่ผู้ขี่ไล่ว่าอยู่พุ่นละ เป็นยังได้ทิมกันมาอยู่พี่คะ ผู้ใดมาอยู่โดนแล้วยกมือค่ะ มาผัวบอกค่ะ มาผัวบอกผู้ใดมีผัวคนเดียวยกมือ บดี ผู้ใดมีผัวสองคนยกมือ พอใส่ได้ ผู้ใดมีผัวสามคนขึ้นไปยกมือ เขาเรียกว่ารุ่น Limited Edition ไม่มีผัวมีแต่ roommate เหมือนตุ๊กกี้และตุ๊กกี้ก็มีแต่ roommate roommate ที่ได้เฉพาะภายในภายนอกไม่แตะเลย มันหลับอยู่ค่ะ <laughs> ผู้ใดเอามากลับบ้านเลย4-5 ปียกมือขึ้นค่ะ ติดหยังอยู่นี่ติดหยัง ติดหยัง <laughs> ติดผัว <laughs> ติดมือไหนจะเศร้าติดผัว <laughs> เอาสิอย่าวางแสนสีเด้อค่ะเด้อขออนุญาตว่าภาษานี้เรียนมาจาก YouTube อาจสิว่าแบบขาดตกบกพร่องนิดหน่อย เพราะว่าพึ่งโบเป็นนี่แหละค่ะพึ่งว่าท่อง <laughs> ขอเสียงขอนแก่นไม่บอกค่ะขอนแก่น เดี๋ยว ถามไม่ดีขอนแก่นนี่ขอนแก่นนี่นั่งฟ้ามาเกิดบ่นี่ ขอเสียงโคราชค่ะ โคราชโคราช โคราชหลายเติบขอเสียงหนองคายค่ะ หนองคายมีสองหนอ <laughs> ขอเสียงร้อยเอ็ดค่ะ ร้อยเอ็ดมีสองเหมือนกัน ยังอีกอุบลค่ะ อุบลหลังๆนะอุบลว่าการแสดงออก ไปอยู่ห่างหลังหลังเขาไม่ก็ยังมาพี่นะ ขอเสียงมายังอีกสกลสกล คือมาผู้เดียว คือมาผู้เดียว สวยก็โมสวยก็โมสวยก็โมขอเสียงบ้านตุกกี้ขอเสียงอุดรธานีค่ะ อุดรธานีบ่มีไผดำหน้าแล้วตอนนี้เพราะว่าลูกไม่อยู่นี่เบิด พอเห็นแม่ก็พอดำหน้ากับคุ้ยสองตัว เอาสิค่ะโอ้ตอนนี้ฝรั่งนางมอแม่เต็มเลยเพราะว่าคนไทยมายืนนี่เบิด คนไทยบอกให้พอปวก คนไทยอยู่นี่บอกเคยพอปวก ดีใจน้ำอันตรดำนะคะได้พอปวกโดนๆในมาเถือ เป็นครั้งแรกเป็นครั้งแรกของตุ๊กกี้ ได้มาทำการแสดงแถวนี้ตามจริงแล้วกับถ้าเขาบ่จ้างกับสิบมา เพราะว่าเสียดายค่าตั๋ว ผู้ใดบ่เมื่อวานยังไม่มีค่าตั๋วยกมือ สะดิ่ง หน้าตาคือคนรวยสิบ่มีแรงใด อีหยัง ไม่มีตังกลับบ้าน หาเมียรวย หาเมียรวยให้เมียเลี้ยง